ครับวันนี้ก็กลับมารับฟัง กับเราเช่นเคยในรายการของดูดวงประจำวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ 23 ธันวาคม 2566 นี้ ซึ่งก็ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 11 ค่ำเดือน 1 ปีเถาะ ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันธงชัยประจำปี 2566 นี้ ซึ่งตามตำราของโหราศาสตร์ไทยนั้นก็ถือว่า เป็นวันที่ดี เป็นวันธงชัย ถ้าท่านจะจัดการงานอะไรหรือว่าเป็นงานมงคล จะเป็นการที่ดีไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานบุญงานแต่ง ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านค้า การขายของนั้นก็จะขายดีมากก็ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง ครับช่วงนี้เราก็จะมาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ซึ่งก็ตรงกับวันนี้ ว่าดวงประจำวันนั้นของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ท่านตื่นเช้าขึ้นมา ก็จะมีจิตใจที่เบิกบาน ดวงของท่านในวันนี้ ดีแล้ว ตัวของท่านจะมีเสน่ห์ ท่านอย่าไปเป็นคนเจ้าชู้ก็แล้วกันถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้ วันนี้ท่านก็จะเดือดร้อนแน่นอน ถ้ายิ่งไปเจอคนที่มีเจ้าของ คุณก็จะต้องเดือดร้อนหนักกว่านี้ วันนี้ในด้านการเงินนั้นก็ถือว่าดีในช่วงเย็นๆ ท่านก็จะได้จับเงินก้อน จะมีแต่รายรับที่น่าพอใจ การงานก็ดีเป็นที่รักใคร่ของเจ้านาย ทำอะไรก็ไม่มีเสียง หรือว่าไม่มีเสีย นับว่าเป็นวันที่ดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดในวันจันทร์กันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ก็ให้ระวังในเรื่อง ใจของเรา ทำอะไรก็อย่าใจร้อน ถ้าเราใจร้อนก็จะมีผลเสีย กับตัวเรา เขาก็จะหาว่าเรานั้นเป็นวัยรุ่นใจร้อน จะไม่มีใครคบกับเรา เรามาดูในด้านของการเงินการงาน สำหรับการเงินการงานในช่วงนี้ก็จะมาพร้อมกัน การเงินการงานดี มีเงิน จะเดินคู่กันอยู่กับการงานนั้น แต่ก็ขอเตือนท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นิดหนึ่ง ให้คอยระมัดระวังเพศตรงข้าม จะทำให้ท่านนั้นเดือดร้อน เขาอาจจะพูดดีทำดี แต่จิตใจเขานั้นไม่ซื่อตรงกับเรา บางท่านก็ถึงกับน้ำตาตกใน ก็เพราะว่า เขานั้นไม่ซื่อตรงอะไรกับเราเลย เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง วันนี้ ต้องใจกล้าจะทำอะไรนั้น ก็ขอให้ใจท่านถึง ถ้าท่านจะคิดติดต่ออะไร ก็ทำได้เลย ให้ใจของเรานั้นเป็นเจ้านาย รีบทำได้เลยถ้าเรารีบทำเราก็จะได้ผลงานดีๆถ้าหากว่าเรามัวรีรีรอรอ เหมือนกับปล่อยโอกาสอันดีงามนั้น ให้หลุดมือเราไป เราต้องใจถึงนะวันนี้ ความรักหรือความรักของเราในวันอังคารวันนี้ ถ้าเป็นรักที่เหินห่างไปนาน วันนี้ท่านก็อาจจะได้พบ หรือว่าได้เห็นหน้ากันอีก แต่จะดีหรือไม่ดีนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวของท่าน ที่ท่านจะตกลงกันในเรื่องของความรัก ต่อมาเรามาดูในด้านของการเงิน วันนี้คุณจะมีทางจ่ายมากหน่อย เกี่ยวกับของใช้ส่วนตัว นี่ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ธรรมดา ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันกันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ การงาน จะทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลัง ถ้าท่านเคย เจรจาอะไรกับใครไว้บ้าง วันนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลง เราจะไม่ได้ดังใจหรือว่าไม่ได้ดังคำที่สัญญากันไว้ จะมีการผิดหวัง หรือผิดนัด สิ่งที่พูดไว้จะมีการเลื่อนออกไปอีกเป็นระยะหนึ่ง สำหรับในด้านการเงินช่วงเช้า ตัวของท่านก็ จะได้รับทรัพย์ จับเงิน แต่พอช่วงเย็นๆ เงินที่ท่านรับนั้นท่านก็จะได้ จับจ่ายใช้สอยออกไปอีก นี่ก็ถือว่าเป็นของธรรมดา ถือว่าเป็นการหมุนเวียนสำหรับความรักนั้นต้องคอยระวัง กันในเรื่องการพูดการจานั้นอย่าไปพูดล้อ กับเพศตรงกันข้ามจะทำให้เรานั้น เกิดเป็นเรื่องจริงกันขึ้นมา ก็เหมือน กับว่าเราไปแหย่ผึ้ง ผึ้งก็อาจจะต่อยตัวเรา ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางคืนกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนนั้นก็ขอให้ท่านระวัง อย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น การงานก็ขอให้ท่านนั้นมุ่งมานะในเรื่องการงาน ถ้ามีใครมาพูดอะไรก็ขอให้ท่านตรึกตรองให้ดีเสียก่อนอย่าวูบวาม หรือใจร้อน จะทำให้เราเดือดร้อนได้ในภายหลัง สำหรับความรักนั้นใครพูดอะไรอย่าไปหลงเชื่อเขา บางครั้งก็อาจจะ มาพูดหลอกหลอนให้เราได้ผิดใจกันก็ได้ เราต้องดูเสียให้ดีก่อน ต่อมา เรามาดูท่านที่เกิดในวันพฤหัสกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสท่านจะมีเหตุที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆอาจจะกลับมาหาตัวท่านอีกครั้ง ให้ระวังเรื่องเงินเรื่องทอง เราเคยให้ใครขอหยิบขอยืมไปนั้น วันนี้เราอาจจะ ไม่ได้รับผิดชอบ เราอาจจะไม่ได้คืน ความรักก็ยังเหมือนเดิม ยังมีการหยอกล้อ เหมือนเดิมเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ เป็นวันที่ท่านจะมีโชคมีลาภการงาน จะมีงานดีๆเข้ามาหาท่าน ท่านเป็นลูกน้องเขาวันนี้เจ้านายก็จะดูแลท่านอย่างดี ท่านอาจจะได้โชคจากการเลื่อนตำแหน่ง หรือ ได้เพิ่มเงินเดือน สำหรับความรักนั้นต้องระวังการพูดการจา อาจจะมีการ พูดแล้วจะเกิดการไม่พอใจกันก็ได้ ก็ขอให้ระวังคำพูดให้ดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง วันนี้ในด้านการงาน ท่านก็จะเหนื่อยหน่อย ถ้าหากว่าท่านเป็นเจ้านายก็ต้องดูแลลูกน้องให้ดี เพราะวันนี้ เราจะไว้ใจใครไม่ได้เลยสำหรับในด้านการเงินวันนี้ เงินดี มีการได้ เงินก้อน ได้นอนตื่นสาย มีใช้มีสอย มีรายรับมากกว่ารายจ่าย สำหรับในด้านความรักในวันนี้สำหรับคนที่ เกิดอยู่ในวันเสาร์นั้น วันนี้ รัก ของท่านนั้นจะจู้จี้สักหน่อย เราพูดดีบางทีก็เป็นร้าย ก็ขอให้ท่านทำใจเย็นๆไว้ แล้วทุกอย่างนั้นก็จะดีเอง ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้ ติดตาม ได้มาฟังคลิปของเราจนจบ ท่านฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ กดไลค์กดแชร์เรามีคลิปใหม่ๆอีก ก็จะได้ มาลงให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปครับ